พระยานิพัทธ์กุลพงศ์ ชิน บุนนาค อำมาตย์เอก พระยานิพัทธ์กุลพงศ์ ชิน บุนนาค เกิดเมื่อ พ.ศ. 2423 เป็นบุตรของพระยาประภากรวงศ์วรวุฒิภักดี กับมารดาชื่อชื่น มีพี่น้องร่วมบิดามารดาคือ หลวงประสิทธิ์ราชศักดิ์ ไชย บุนนาค นายร้อยเอก กรมจเรทหารม้า ทางด้านชีวิตครอบครัวมีบุตรธิดา 7 คน โดยบุตรที่เกิดกับคุณหญิงเปลื้อง ได้แก่ ชับ โชน และหม่อมปริม บุนนาค หม่อมในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล และมีบุตรธิดาเกิดกับคุณหญิงเทียบ ธิดานายจ่าง บุนนาค ได้แก่ ชินเล็ก และกุลพันธ์ ด้านการศึกษาเข้าศึกษาที่โรงเรียนวัดพิชยญาติการาม และโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ และโรงเรียนเทพศิรินทร์ เป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงคนที่ 2 ของโรงเรียน ต่อจากนายพุ่ม สาคร เมื่อปี พ.ศ. 2439 สอบได้ทุนรัฐบาลไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ เข้าเรียนที่ราชวิทยาลัยแห่งลอนดอน มหาวิทยาลัยลอนดอน สำเร็จการศึกษาวิชาวิศวกรรมโยธา ในปี พ.ศ. 2447 หลังจากศึกษาจบเข้ารับราชการในตำแหน่งนายช่าง กรมคลอง กระทรวงเกษตราธิการอยู่ 5 ปี ย้ายไปเป็นนายช่างรถไฟหลวงสายใต้ กรมรถไฟ กระทรวงโยธาธิการ หลังจากนั้นได้เป็นคณบดีคนแรกของคณะยันตรศึกษา หรือคณะวิศวกรรมศาสตร์ กรมมหาวิทยาลัย กระทรวงธรรมการ เมื่อปี พ.ศ. 2460 และได้เป็นหัวหน้าแผนก 4 กรมยุทธโยธาทหารเรือ และผู้บังคับการกองช่างนวกรรม กรมยุทธโยธาทหารเรือ กระทรวงทหารเรือ ต่อมาได้รับเป็นตำแหน่งอธิการหอวังวินเซอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2465 จนได้ออกรับพระราชทานบำนาญเมื่อ พ.ศ. 2469 พระยานิพัทธ์กุลพงศ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตริตาภรณ์ช้างเผือก เหรียญดุษฎีมาลา และเข็มศิลปวิทยา หลังจากออกราชการแล้วได้ไปทำไร่ที่ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี จนถึงแก่อนิจกรรมเมื่อ พ.ศ. 2487 สิริอายุได้ 60 ปี